แรงบันดาลใจตอนความประหยัดสร้างศรัทธา ความประหยัดเป็นเรื่องหนึ่งที่ท้าทายความสามารถของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะมีทรัพย์มากน้อยเพียงใด สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะใช้ทรัพย์นั้นได้อย่างมีประโยชน์และประหยัดที่สุด เมื่อความประหยัดเป็นแบบฝึกหัดอันยอดเยี่ยมของสติและปัญญา ความประหยัดจึงสร้างศรัทธาได้อย่างดียิ่ง ดังเช่นสมัยพุทธกาลที่ความประหยัดของพระภิกษุทั้งหลาย สามารถชนะใจพระเจ้าอุเทนได้อย่างงดงาม สมัยหนึ่งพระอานนท์พุทธอุปถากได้แสดงธรรมแก่พระนางสามาวดี มเหสีของพระเจ้าอุเทน แห่งกรุงโกสัมพี พร้อมหญิงบริวาร พระนางพร้อมหญิงเหล่านั้นเกิดความเลื่อมใสในธรรมอย่างยิ่ง จึงบูชาธรรมด้วยการถวายผ้ารวม500ผืน ครั้นพระเจ้าอุเทนทรงทราบเรื่องนี้เข้าก็ไม่พอพระทัย เกิดความสงสัยว่าเหตุใดพระอานนท์รับเอาผ้าไปมากมายนัก จึงรีบเสด็จไปตรัสถามพระอานนท์ พระราชาถามว่า ได้ทราบว่าวันนี้พระคุณเจ้าได้รับการบูชาธรรมด้วยผ้าถึง500ผืน ท่านเอาผ้าไปทำอะไรมากมายขนาดนั้น พระอานนท์ทูลตอบว่า มหาบพิตร อาตมาเก็บไว้ใช้เพียงหนึ่งผืน นอกนั้นได้ถวายให้เพื่อนภิกษุ ผู้มีจีวรเก่าหรือขาด รูปละผืนหรือสองผืน ตามความจำเป็นที่จะต้องใช้ ขอถวายพระพร พระราชาถามว่า แล้วภิกษุเหล่านั้นเอาจีวรเก่าไปทำอะไร พระอานนท์ทูลตอบว่า ท่านก็เอาจีวรเก่าของท่าน ถวายผู้มีจีวรเก่ากว่าต่อไป พระราชาถามต่อไปอีก แล้วจีวรที่เก่ามากๆ ท่านเอาไปทำอะไร ฝ่ายพระอานนท์ทูลตอบว่า ท่านเอาไปทำผ้าปูที่นอน พระราชาถามต่อไปอีก แล้วผ้าปูที่นอนผืนเก่าท่านเอาไปทำอะไร พระอานนท์ทูลตอบว่า ท่านเอาไปทำผ้าเช็ดเท้า เมื่อได้ฟังดังนั้นแล้ว พระราชาถามต่อไปอีกว่า แล้วผ้าเช็ดเท้าผืนเก่าท่านเอาไปทำอะไร พระอานนท์ก็ทูลตอบว่า มหาบพิตร สำหรับผ้าเช็ดเท้าผืนเก่า ท่านก็ตัด สับ โขลก ผสมกับดินเหนียว ใช้ฉาบฝากุฏิ ป้องกันลมในฤดูหนาว ขอถวายพระพร เมื่อพระราชาได้ทรงทราบว่าพระภิกษุได้ใช้ผ้าอย่างคุ้มค่าสมกับศรัทธาของผู้ใจบุญที่นำมาถวายก็ทรงเลื่อมใสยิ่งนัก จึงรับสั่งให้นำผ้าจากพระราชวังมาถวายพระอานนท์อีก500ผืน คุณผู้ฟังคะความประหยัดเป็นวัฒนธรรมงามของผู้มีบุญเพราะผู้มีบุญมากจะสามารถสอนตนเองให้เป็นผู้รู้จักใช้ปัจจัยสี่อย่างเหมาะสม เราจึงควรฝึกฝนตนให้เป็นคนประหยัด เพราะไม่เพียงแต่เป็นการฝึกใจให้ละเอียดรอบคอบพร้อมด้วยสติและปัญญา หากยังเป็นการสร้างศรัทธาให้กับหมู่คณะ อันจะนำมาซึ่งกำลังใจในการสร้างความดีให้ยิ่งขึ้นไปอีกด้วย